สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน สาม โลก
ทักทายกันหน่อยเจ๊
อะไรแล้วแป้งเฮ้
ทักทายกันหน่อยเจ๊
ไป ไปพี่โอเค
หลบยาว
ไปพี่ไปไป
หลบยาว
ไป
One, two, three, four.
Okay.
ขอให้ฆาตกรเป็นนะ
เอาละครับผมกราบสวัสดี
ขอให้เป็นฆาตกร
คนชายคนชาย
พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในศุกร์สิบสามกันเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่แป้งZbingzอยู่กับเคียวฮารุฮินะ
เฮ้ยมันมีจีดีอีกอ่ะ ไอจีดี จีดีเลนลิ
ว้า
ฮะแล้วก็พี่กิต EvaGamer นั่นเองนะครับผมก็ตานี้นะฮะ
มาม่า
ด่านนี้คือด่านที่ทุกคนรอบกองไฟ
อย่างที่เราสัญญากันเอาไว้ในคลิปก่อนก็คือ ตานี้พี่แป้งจะมาเป็นฆาตกรกันนั่นเองนะฮะมาดูกันครับว่า
เฮ้ย
เวลเยอะ
ฆาตกรสายมุ้งมิ้งคนนี้จะโหดแค่ไหนไปดูกันเลย
เจน
เฮ้ยอันนี้ฆาตกรหน้าบาน หนูเป็น
ถือหอกด้วย
เอาแป้ง
อ้าว
เอาแป้งเป็นน่ะ
เมื่อแป้งเป็นฆาตกรครับจังหวะนี้
อ้าว
เอาดิ
พี่แป้งอย่าฆ่าผมนะ
แป้งอย่าฆ่าเจ
เอาดิ ดูสิว่าวันนี้เป็นฆาตกรจะฆ่าใครได้บ้างจะ
เจปล่อยให้แป้ง
เฮ้ยมี
ฆ่าเพื่อนตัวเองได้หรือเปล่า
รอดอ่ะ
อย่าฆ่าเพื่อนเลย
มี มีเรือ
อืมเดี๋ยวผมจะฆ่าเพื่อนๆให้แม่ดูนะครับแม่นะ
แป้ง
ฆ่าฆ่าคนอื่นก็ได้
เออเจปล่อยให้แป้งรอดนะตานันน่า
ไปแถวไหน
ทวงบุญคุณ
เออ
ดีนะ
นะน่า
ไปแถวไหนดีนะ เพื่อนๆน่าจะอยู่แถวไหนกันนะ
ไม่รู้สิแป้ง
บางแคบางพี่อยู่บางแค
ฟังเค
บางแค
อยู่บางโพนั่นโก้จริงๆตึ๊ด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 
เฮ้ยมีใครเฮ้ยมีใครเจอฟิลป่ะเจอฟิล
ตึ๊ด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 
ผมผมเจอที่ซ่อนผมเจอที่ซ่อมละ
ไหนเจอที่ซ่อนอะไร
แป้ง
ไม่เอาดิเจมาซ่อนเซินอะไรเราต้องแบบตัวตัว
หรือแป้งจะเสี่ยงกับ shotgun แป้งจะปล่อยให้แป้งรอดเอาตานั้นนะ
เฮ้ยใช่เหรอเจไม่รู้เลย
<laughs> ใช่ ใช่
เจอละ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 
เจออะไร
มีบุคคลน่าสงสัย
เฮ้ยผมเรียกเรียกตำรวจได้ผมเรียกตำรวจได้แล้ว
เฮ้ย
เรียกดิเรียกดิเรียกดิ
เรียกตำรวจได้ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
เฮ้ยทอมมี่เปล่าทอมมี่มันเป็นอันนี้เปล่า
ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
อ๋อผมเรียกทอมมี่จาวิส
มันมันจะเป็นวิทยุอ่ะ เออนั่นแหละ
จาวิทคืออะไรวะ
เอ๊
จาวิทคือไอ้นั่นไงพี่ในในไอรอนแมนอ่ะ
ในบ้านนี้มีคนน่ะในบ้านนี้มีคน
อุ้ย
ไหนดูสิ
<laughs>
ไอ้ทอมมี่ที่ผมได้เป็นบ่อยๆอ่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกใครอยู่ในบ้าน
นี่ไงมีโทรศัพท์ตรงนี้
ใคร
ออกมาเร็ว
มีใครเจอฟิลยัง
เร็ว อุ้ยโอ้โห
วิทยุ
มันวางกับดัก
เอาเฮ้ยเซนนะจ๊ะมันเป็นคนไทย
เฮ้ยเอ้ยมันวางกับดักมัน
เซนนะ
รู้ได้ไง
วางกับดัก
จ๊ะมันเป็นคนไทย
คนไทย
มันบอกเสียงคุ้นๆ
อืม
มีใครมีใครเจอฟิลยังครับไอตรงบ้านใหญ่มีที่ให้ซ่อมนะครับผม
เจอแล้วเจอแล้ว
ผม
กู
อยู่ใน
แป้ง
คนไทยกูคนไทย
การ์ตูนเน็ตเวิร์ก
แป้งเจอฟิว
แป้ง
<laughs> กาฟิลกาฟิล
กาฟิล
อ๋ออันอันอันนี้ไม่ได้ อันนี้พูดเอาฮานะครับอย่าอย่าคิดมาก
อะไรครับเฮ้ยเฮ้ยเจอคนว่ะ
ขอซับแนวผมด้วยนะครับ
เจอคนว่ะ
<laughs>
นี่ นี่น้องสาว
อะไรวะแป้ง
น้องสาว
ไหวหรือเปล่าเบเบ้
Thailand number one โอ้ โหวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหหลังของเธอช่างสวยเหลือเกิน
Thailand number one ก็มา เฮ้ย เอาโอเคเพื่อนเราเจอ
ครับผม
หลังของเธอสวยมากเลยอะ
เราไปรอโทรศัพท์ครับจังหวะนี้
อะไรครับ อะไรครับเพื่อน
ผมเรียกซอมบี้มาแล้ว
โอ้ยโอ้โห
เพื่อนเพื่อนเราได้ฟิลแล้วเพื่อนเราได้ฟิลแล้ว โทรเลยครับ
ยายนี่ลีลาเยอะ
โทรเลยครับจังหวะนี้
ลีลาเยอะ
โทร
หืม ลีลาเยอะเกินไปละ
พี่แป้งเขา ฆ่าใครได้ยังอะ
อุ้ยอุ้ย
พี่แป้ง
นี่นะแก
พี่แป้งทำไร
โทรเรียกเรียบร้อยครับผม
มานี่ไอ้หนู มานี่ไอ้หนู
โอ้โห ตำรวจมาแล้ว
มานี่ไอ้หนู เอาดิ
รอรอรอให้ฉันรอแล้วได้อะไรแป้งอยู่ไหนวะ
เอาเด็เพื่อน พาได้แล้วหนึ่งครับผม
เฮ้ย
จาน
เฮ้ย
ใครเปิดเพลงวะ
เจจานเจ อยู่ข้างหลังอะจานเจ
แล้วหนึ่งครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไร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 
ใครอยู่แถวนี้ครับผม
<laughs> ไม่มีอะไรพี่
อ๋อ
ใครยิงอะไรในบ้านครับผมมา
รอตำรวจพี่รอตำรวจ
อย่า
มาเร็ว
พี่ชิว
มีน้ำมันมีน้ำมันป่ะมีน้ำมันป่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ๆน้ำมันเหรอพี่เราไปหาในโรงนา
เดี๋ยวนะ ถ้ามีน้ำมันหมายความว่าพี่กิตต้องอยู่แถวแถวรถแน่เลย
เอ้ยแป้งคิดไปเองเปล่า
พี่กิตอยู่แถวรถหรือเปล่าพี่กิต
เฮ้ยพี่พี่พี่เอาน้ำมันมานี่ไงมานะชลมตัว
แป้งคิดไปเองเปล่า พี่เดี๋ยวเราหาแถวเนี้ย
โอ้มีฉีดมีฉีดสปงสเป
พี่หาอะไรน้ำมันเหรอพี่
เฮ้ย
เออยังไม่เจอเลย
รย์ เอาแล้วเราทุบทาง
ยังไม่เจอน้ำมันเลย
เออว่ะเออว่ะไม่มีน้ำมันเลย
หนีทีไล่ไว้ก่อน
เฮ้ย แถวนี้มี มีผี
เดนนะจะพยายามพูดอะไรบางอย่าง
พี่แป้ง
อย่าทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปนะรอเล่นด้วยกันก่อนนะ
ไปพี่แล้วเดี๋ยวผมไปช่วย
แอบ
ไอ้จาน
รอเล่นอุ๊ย
แอบก่อนกู
เจทางนี้ทางนี้ทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวผม cover
กูแอบก่อน
โอ้โห
ให้พี่
กูแอบ
มันทำแป้งสตันอีกแล้วอะ
เฮ้ยแป้ง
นี่พวกนี้ รู้มาก
รู้มากนะ
แกนี่มันรู้มาก
พี่เอาน้ำมันไปเติมมันนี้ก็ได้นะ
ถ้ารู้มาก รู้มากอะไรขนาดนั้น
ฆ่ามันเลย
เติมเรือพี่
โอ้
ฆ่ามันเลยพี่
เติมเรือ
โหมันมี
แป้ง ฆ่ามันเลย
มันมีอีกแล้วเหรอ
เติมเรือพี่เอ้
อือหือสตันสตันนาน
ย เอาว่ะ
สตันนานสตันนาน
เปลี่ยนจุดดีกว่า ไปไหนดี ขึ้นบน
ไปไปไป
เอาไว้กด
มา
พี่
ผิดกด
เออเติมน้ำมันเอ้ยพี่เดี๋ยวผม
ไอ้หนู
cover ให้
ไอ้หนูเฮ้ยเจมันมี
เอาคิดโอ้
ฮะ
คนท้าทายอำนาจมืดว่ะ
อยู่ไหนแป้ง
โอ้ย
ใคร
อยู่แถว
วิ่งไป
มันท้าทาย
แถวนี้
เลย
อำนาจเดี๋ยวเจวิ่งไปฆ่าให้เลยแป้งบอกเจมา
อยู่แถวแถวนี้
เออ ยอมติดลบ
ใคร
เออ
เลยฮะ
เออยอมติดลบเลยมาเจเป็นกบฏให้ ใครมันอาจฮะ ใครบังอาจท้าทายอำนาจมืดวะ
มันมีคนหนึ่งอ่ะเจมันมีคนหนึ่ง
แป้งบอกตำแหน่งมาเลยเจวิ่งไปจัดมันให้
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่เนี่ยเจแบกปืนลูกซองนะกำนันเจเนี่ยมาแล้วนะ
โอ้ โหยิงเลย
กังนัมสไตล์เหรอเฮ้ยไอตัวนี้แม่งเก่งว่ะ
มันอยู่ไหนแป้ง
มันอยู่แถวแถวบ้านแป้งนั่นแหละเจ
ลงเรือน้อยรอยวน
พี่พี่รอก่อน
มันอยู่แถวแถวนี้นี่แหละ
ไหนมันอยู่ไหนแป้งตัวไหนตัวไหนเฮ้ยนี่เจนี่เจไอตัวข้างหน้านี่ใช่ป่ะแป้งตัวหน้านี่ใช่ป่ะ
ขึ้นเรือแล้วเหรอ
อันไหนนะ
เฮ้ย ซ่าเหรอซ่าเหรอฮะ
เออ รอแม่งดี
นี่ไง รอให้แล้วแป้งเจรอ
รออย่าง
เฮ้ยอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
เฮ้ยเจฆ่ามันแล้วเนี่ยเจพูดจริงๆนะ
ฮะจริงปะเนี่ย
เจฆ่ามันแล้วเออ
เอ้ย
ลูกซองซัดไปเลยนะ
จริงเหรอ
โคตรโหด
โคตรโหดเลยเหี้ย
เออ
เดี๋ยว
มันตายแล้วเหรอ
ลูกซองซัดไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเจ
ทำไมเจโหดจังวะ
เจนนะจ๊ะนะ
เนี่ย เนี่ยแป้งเนี่ยดูเด็ดเนี่ย
เจนนะจ๊ะนะ
เนี่ยเนี่ยมันนอนอยู่ตรงเนี่ยแป้งเจฆ่าให้แล้ว
เสร็จนะจ๊ะเขาคนไทยนะพี่
แป้งอย่าฆ่าเจ เฮ้ยแป้ง
เขารู้นะเว้ย
เอาจริงเหรอพี่
เออ
เจ
ทำคลิปประจานจานเจฆ่าคน
แป้งอย่าเจอุตส่าห์ฆ่าให้แล้วเนี่ย
เออแป้งรู้ว่าเจฆ่าให้เจมีน้ำใจมากเลย
เอ้ย แป้งอย่า
พี่เจนี่มันฆาตกรเหมือนกันเลยด้วยว่ะ
เจมีน้ำใจมากเลย
พี่กิตพี่กิตรอผม <laughs> ผมกำลังไป
พี่กี้ดูไหนอะ
ลงเรือน้อยลอยวน
ปึ๊ บ
พี่พี่รอแป๊บนึง
ทักทายทักทายกันหน่อยเจ
อะไรแล้วแป้งเฮ้
ทักทายกันหน่อยเจ
ไปไปพี่พี่
โอ้โห
stun แล้ว stun แล้ว stun แล้ว
เจแล้วเจแล้วสตาร์ทลง
ตีได้แบบ
เฮ้ยรอผมด้วยดิ
โอเคพี่โอเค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 
โอ้ย อุ้ยสลบ
อยู่ไหนกัน
โอเค
ยาว
ไปพี่ไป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 
สลบยาว
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
ไปไป
เฮ้ย
ไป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 
อย่าไปในน้ำ อย่าไปในน้ำเจอย่าไป
กูขับยังไงกูขับเรือไม่เป็นกูขับเรือไม่เป็น
พี่ขับไปพี่
ลงเรือน้อย
พี่กีด
เฮ้ยรอ
ลอยวน
พี่
ด้วย
เฮ้ย
ตรงลอดใต้สะพานไปพี่
พี่กีดอย่าลงไปในน้ำพี่กีด
รอผมด้วย
ไปเจสันว่ายน้ำโคตรเร็วว่ะ
แป้งแป้งไม่ต้องตามมา
พี่กีดอย่าไปในน้ำพี่กีดรอหนูก่อน
แป้งไม่ต้องตาม
เฮ้ย
รอผม
มา
ขับยังไงวะเรือ
ด้วยผมอยากไปด้วย
พี่ตรงไปพี่
มันนั่งได้สองคนเคียวจะไปยังไง
ตรงไป
โห
มันทั้งไม่สองคนเคี้ยว
อ้าวชิบหายแล
พี่นั่น
้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้
แหละตรงไปออกขวา
อยู่ไหนกันน่ะ
ผอมเว้ย ไอ้ตัวนี้มันมันกว้างจังอะ
ใช่ไหมวะเฮ้ยซ้ายออกซ้ายออกซ้ายพี่ออกซ้าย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 เออออกซ้าย
ซ้ายเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เออ
นั่นแหละพี่
ไปดิเล่นกันก่อน
เอ้ยแป้งอย่าพี่ขับดีๆพี่ขับ
เฮ้ยเรือเฮ้ยเรือเรือมันโค้ง
เล่นกันก่อนเจ
ดีๆ เนี่ยเห็นพี่เห็นว่าตรงกลวยสองนั่นน่ะตรงทางออกพี่นั่นแหละ
เล่นกันก่อนแป๊บ
อ๋อ
แป้งอยู่ไหน
หนึ่งแป๊บหนึ่งแล้ว
ไม่แป้งเดี๋ยวตายพี่อย่าไปรอพี่ตายตายคู่ต้องรีบออกต้องรีบออก
เฮ้ย
พี่กีดรอหนูก่อนพี่กีดรอหนูก่อนนิดนึง
แป้งไม่เอาแป้ง
พี่กีด
แป้ง
ไปแล้วอุ้ยผมชี้ไปเลย
วู้ฮู้
โอ้
โอ
พี่กี้ดอะ
อี
เฮ้ย
เอาหมดแล้วเหรอ
อี
เคียวรอรอทางออกเลยเคียว
ไหนแป้งไหนแป้งว่ายน้ำอยู่ไหนดูดูแป้งดูดูแป้งดิเฮ้ยแป้งมีคนนอนอยู่ใต้เตียงใต้เตียง
แป้ง เฮ้ยเซนนะจ๊ะจะตายแล้วเนี่ย
เป็นนะจ๊ะ
หมายเซ็นนะจ๊ะ
ที่โดนยิงอะนะ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูไปยิงใครมันไม่ได้ยิงไอ้นี่หรอกเหรอเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเค
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ใครยิง ใครยิงเซนนะจ๊ะเหรอ
ไอ้ทอมมี่ ไม่ใช่มันชื่อรีแลกเนิร์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
รีแลกเนิร์ด
รีแลกเนิร์ด
เอาเซนาจาวิ่งวิ่งเหยาะๆเซนาจาวิ่งเหยาะๆอยู่
เฮ้ยตำรวจมาแล้ว
เนี่ยเซนนะจ๊ะเนี่ยมาฆ่าเซนนะจ๊ะจะตายแล้วแป้งเนี่ยวิ่งไป
ตำรวจมาแล้ว
ตำรวจมาแล้ว
คว้าคอมันเลย
เฮ้ยเซนนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปเซนนะจ๊ะ
เฮ้ยเซน
กดไม้กดไม้แป้งกดไม้กดไม้เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะ
รอก่อนเซนนะจ๊ะ
โอ้ยมันล็อกหลบมีล็อกหลบ
เฮ้ยมีจุกอะ
เซนนะจ๊ะรอก่อน
มีจุกอะ แป้งกดชิปได้ป่ะตัวนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
อ
ว้า
โอ้โหตายเลยว่ะ
ืม โอ้โห
เฮ้ย เจ๊แป้งไม่
โหดว่ะ
จ๊ะรอก่อน
ธรรมดา
เฮ้ยมีคนไปหาตำรวจแล้ว
โอ้นี่เดินออกนะฮะ เดินออกแบบย่างสามขุม
นี่ยืนรอด้วยอ่ะยืนรอแป้งด้วยอ่ะ
โอ้ยโนโนโนตื่น
จริงเหรอ
เออ
เต้น
รีแลกเนิร์ด
เอาเคี้ยวเคี้ยวอยู่ไหนเนี่ย
นานนานมันไปเลยมันไปเลย
มันไปแล้ว
โอ้โห เหลือใครเนี่ยเหลือใคร
เฮ้ยทอมมี่ทอมมี่ตรงเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
เหลือไอ้
เนี่ย
เฮ้ย
เคียว
เห็นปะ
เฮ้ยทอมมี่กำลังไปครับแป้งทอมมี่
เฮ้ย
เนี่ยทอมมี่อยู่ข้างหน้าแป้งเลยเนี่ยมันหลบอยู่ในป่า
กำลังไป
ไหน
ฝั่งขวามือฝั่งขวามือ่
ไม เพน
ขวามือไหนวะ
ขวามือในป่าเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยไม่เห็นอ่ะ
แป้งมองมังถนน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 เออ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงเออฆ่าเฮ้ย่เอาว่ะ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 ยังไงแป้งยังไงแป้งแป้งไปจับมันวิ่งไปจับมัน
ไม
โอ้โห
เฮ้ ย
เฮ้ยมีย่อมีย่อมีย่อ
นี่มีย่อว่ะ
มีย่อว่ะ
เฮ้ย ข้างหลังเคียวมาแล้วข้างหลังเคียวมาแล้วเฮ้ยเอ้ยเอาว่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
ชิบหายแล้วต้องโดนยิงแล้ว
โดนยิงตายไปดิ
โอ้ โคตรเซ็ง ไม่เหมาะกับการเป็นฆาตกรที่สุด
โอ้แป้ง
กลับมาแล้วครับแม่ฆ่าได้สองตัวครับ
มา
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันตั้งแต่แรก
แซ่บปะล่ะ
แบบ
จนจบก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด
ในตัวลูก
Subscribe ให้พวกเราทั้งสามคนสี่คนด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่อยากติดตามคลิปใหม่ๆนะครับกด Subscribe ไว้รอเลยนะครับที่ช่อง Maser Gamer นั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย